สนับสนุนโดย Diamond Apartment ห้องพักหรู ราคาอุ่นใจ สนามแบด สระว่ายน้ำ กล้องวงจรปิด อินเทอร์เน็ต Wi-Fi มองหาห้องพักคิดถึง Diamond Apartment โชคชัย 4 ซอย 18 ตึกสีฟ้า เข้าซอยเพียง 500 เมตรก็ถึงแล้ว โทร 02 539 0784 02 538 3162 สนับสนุนโดย นวศรีเพชร ปากซอยรามคำแหง 21 สระว่ายน้ำ สนามแบดมินตัน ระบบรักษาความปลอดภัย ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ในราคาที่คุณพอใจ สนใจติดต่อ 02 318 0134-6
ฝนตกรินรินแผ่นดินก็หอมหวนหวน เอาส่วนเอาส่วนเอาส่วนกันไปเก็บเห็ด สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮารสเด็ด ไผอยากกินเห็ดก็ต้องไปเก็บในป่า คอนกะตาละขึ้นโคกขึ้นดอนคอนกะตาละขึ้นโคกขึ้นดอนคนหวนงอนละสาวคอนกะตา
ก้นงอนงอนละสาวค่อนกะตา ก้นงอนงอนละสาวค่อนกะตา
คนหวนงอนละสาวคอนกะตา
ยามลุยดงลงทงลงทาง
ย่างลุยดงลงทงลงทาย่างลุยดงลงทงลงทาเข้าในป่าไปหาเห็ด
ยามลุยดงลงทงลงทางเข้าไปในป่าไปหาเห็ดกันเฮ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเราทำได้แน่นอนกับผมเช่นเคยนะครับว่านภูริพุ่มพวงนะครับที่จะนำเรื่องราวดีๆของคนไทยมานำเสนอกับคุณผู้ชมแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะติดตามรายการเราทำได้นะครับเข้าไปดูผ่านทางเว็บไซต์กันได้ที่ www.toplinetv.com นะครับหรือเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆว่ารายการของเรามีอะไรรูปแบบแบบไหนเรื่องอะไรกันบ้างเข้าไปดูใน Facebook กันได้แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับที่ /toplinetv เช่นกันนะครับเปิดด้วยเพลงของสาวม่านแบบนี้แน่นอนเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ เก็บเห็ด <laughs> เก็บเห็ด เห็ดคือเห็ดเก็บใส่ตะกร้า วันนี้เรื่องราวของเห็ดจะเป็นอย่างไรได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่อยากให้คุณติดตามตั้งแต่ตอนนี้นั่นก็คือวิธีการโหลดดอกจัน4985ลูกทุ่งเหมาเหมา เอาไปเลยวิธีการโหลดไปดูกันครับ
วิธีการโหลดเพลงแบบยกค่ายในราคาเพียง 29 บาทต่อเดือน ทำได้ไม่ยาก เพียงกดดอกจันตามด้วย 4985 แล้วกดโทรออก รอสักครู่ จะมีข้อความส่งกลับมาว่า ท่านได้เป็นสมาชิกของท็อปไลน์เราแล้ว จากนั้นก็สามารถกดดอกจัน 4985 แล้วกด0หรือเลือกเพลงตามเมนูเสียง เพื่อเลือกโหลดเพลงที่ชอบได้ทันทีไม่มีอั้น
และแล้วก็ได้เห็นวิธีการโหลดกันไปแล้วนะครับกับดอกจัน 4985 ลูกทุ่งเหมาๆนะครับ1เดือนเพียงแค่29 บาทเท่านั้นมีเพลงรอให้คุณผู้ชมได้โหลดอยู่อย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวก็บอกกันหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าทางค่ายท็อปไลน์ของเรานะครับร่วมมือจับไม้จับมือบีบปิ๊บปิ๊บนะครับกับพันธมิตรทั้งหมด14ค่ายเพลงด้วยกันนะครับที่จะรอมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจำให้ขึ้นใจนะครับดอกจัน 4985 ลูกทุ่งเหมาๆ1เดือน29 บาทเท่านั้นนะครับและที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นรายการเรื่องของเพลงของสาวมาศสาวเก็บเห็ดนะครับแล้วก็พร้อมกับตะกร้าแบบนี้วันนี้ผมจะมาเก็บเห็ดกันอยู่แถวแถวจังหวัดนนทบุรีที่นี่เชื่อไหมครับว่ามีโรงเรือน โรงเพาะเห็ดเต็มไปหมดจะพาคุณผู้ชมมาเก็บเห็ดมารู้ถึงวิธีการกระบวนการการทำแล้วถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่ดูอยู่อยากจะทำฟาร์มเห็ดหรือว่าโรงเพาะเห็ดนะครับติดตามกันให้ดีเพราะที่นี่นะครับถ้าหากว่าคุณต้องการปุ๊บมาแค่ตัวเปล่าคุณเอาความรู้ต่างๆกลับไปแล้วเขาจะเอาโรงเห็ดไปตั้งให้กับคุณผู้ชมถึงสถานที่ของคุณเลยนะอ่ะลองติดตามกันให้ได้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเรื่องของคำถามของเราในวันนี้นะครับผมจะถามคุณผู้ชมว่าเห็ดสีชมพูที่ผมจะพามาดูในวันนี้นั้นเป็นเห็ดสีชมพูพันธุ์อะไรถ้ารู้คำตอบส่งมาได้ที่ 4746400 ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาหาความรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดแต่คนที่จะให้ความรู้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ทางด้านขวามือผมนี่เองขอต้อนรับคุณโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ใช่คุณโรจน์ธรรมดาด้วยเป็นอาจารย์โรจน์
ใช่ครับผมสวัสดีครับพี่ว่าน
อาจารย์โรจน์สอนอยู่ที่ไหนครับ
เป็นวิทยากรของมหาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
อ๋อวันนี้จะมีเห็ดอะไรให้ผมกินบ้างไหม
เอาวันนี้นะครับ เตรียมเห็ดทอดให้พี่ว่านทานแล้ว
เห็ดทอด
นะเป็นเห็ด3อย่าง เป็นเห็ด
โอ้
นางนวลสีชมพูทอด นางฟ้าทอด แล้วก็นางลมมังกรีทอด
โอ้โห
นี่เตรียมให้พี่ว่านอยู่แล้ว เห็นพี่ว่านพูดอย่างนี้
วันนี้ได้เด็ดนางฟ้าด้วย
ต้องทานเห็ด นะได้ครับได้ครับ
แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะรู้เรื่องของวิธีการเพาะเห็ดทั้งหมดเลย
ได้ครับผม
ดูได้ไหม
ยินดีครับ วันนี้เดี๋ยวพาพี่ว่านดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มทำ PDA ยันถึงกระบวนการเปิดดอก
อ๋
แต่มีข้อแม้นะพี่ว่านต้องตื่นเช้าดีเนี่ยนะครับ
อ ว่า
ต้องขยันนิดนึงนะ
เหรอ
เป็นเกษตรกรทำเห็ดต้องขยัน
โอ้แล้วตอนนี้ผมมานี่ก็เกือบเย็นแล้วเนี่ยมาถ่ายทำรายการประมาณ 4-5 โมงเย็น กว่าจะได้รู้เรื่องก็ต้องพรุ่งนี้เช้าสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจัดที่นอนให้พี่วานแล้ว นะคืนนี้มีที่นอนให้ด้วย
จะนอนด้วยกัน
ไม่ครับต่างคนต่างนอนครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปหาที่หลับที่นอนก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับไป
ได้ครับ เชิญครับเชิญครับ
นอนตรงไหนครับ
เต็นท์ครับผมมีเต็นท์อยู่
เอ้าไปก็ไป
เชิญครับผม